กระปูน้อย
20 บาท นี่แม่ นะนั่นส่งให้บ่25อะไรจ้าเลยนะคะ
ถุงกี่บาทยายนี่
ถุงละ20 บาทเท่า
โอ้ถือคักตัว
20 บาท20 บาทจ้ามันสุกจ้ากรอบสุกจ้า20 บาทเอาเลยค่ะ กรอบสุก20 บาทถุงใหญ่ๆขาย 100บ่
ก็ตองหน้าไป ตลาดแต่ว่า
ขาย 100 3 100 เอ้ยขายยังบ่ เนี่ย
ว่าแต่ปลาเค็งหน่อย
คนกันมาเรือไปเข็งออกขายเบิดละ
ปลาเค็งขายหมดแล้ว
ขนาดปลาดุกก็มีอยู่สองตัวสาม
เดี๋ยว
คนกันมา
โอ้ นี่บัวแดง หนองสาบ้านเฮาตัวนี้ นี่พี่น้องบัวแดงหนองสาบ้านเฮาตัวนี้ โอ้ปลาคอหน่อย คอหน่อยสาบ้านเฮาตัวนี้ คอหน้าบ้านเฮา รุ่นนี้ต้มเป็นโตเลยเนาะ โต ของแท้เลยวะ ของแท้เลย โอ้ยายเลี้ยงมาย่างดีวะโตจะบาทอะไรยายเนี่ย ฮะ
ร้อยเดียว
ของแท้บ้านเฮา หอมหิน
ร้อยเดียวร้อยเดียว นั่นนะพ่อใหญ่หนู
หนูขายตัวละร้อย อันนี้กบหน้าวะนี่ กบหน้า
เอายังจ้าเลือกเลยจ้าปลาข้อตัวละ3 บาทเลยค่ะ
ปลาคอตัวละ20 บาท
จ้า ปลาข้อนะ ปลาสับละ10 บาท10 บาทเลยจ้าเลือกได้จ้า น้องหมอนลงไหนบ้าง ถุงหนัง3 ลูก ใส่ก็ได้ ไปเก็บออกจากโคก นิดหน่อยก็มาขอโคกไปบ้าง
โอ้ปลาตองงามแต่ว่า อืม งัวหน่อยพี่น้องเอ้ย
จ้า เจ้าค่ะเจ้าค่ะพี่เต้
บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อตลาดบางบอนตลาดลาว ปลาเค็งหน่อยวะ โอ้ยปลานี่ต้มไปโตเลยไม่ต้องแวะ ยายขาย ผู้ใหญ่อ้วน ไปได้เนาะทางพี่เนาะ
ร้อยเดียวค่ะร้อยเดียวต่อ
เดือโดบบ่นะ โอ้ย จะน้อยลูกค้าหลาย บ่มีเวลาโดบ เปล่ากิน ของเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องเอ้ย มีเขียดเลยตัวนี่เขียดไอ้ ขาค่ำ เขียดขาค่ำมาเลยเด้อพี่น้องนะ
หัวเอาโรดมักหัวอะไรก็ได้
ใส่ใบหีบไม่พร้อม
เออถ้ามีหีไปกับปิ้งเลย
อันนี้หนูแพงมาใส่ใบหีบนี่ ตัวนี้บ่ทันลกขนนะพี่น้องนะ บ่ทันลกขน20ไอ้120 บาท หนูแพงหนูหนูหวายหนูหวาย
9 บาท
โอ้คือบานไว้แต่พักกระเดาไหม
โอ้ยบ้านเราเรียนลาเดี๋ยวไอ้ของบ้านเขากำลังเริ่มออกมีขลาแล้ว
อืม
สะเดาถวายซุ้มนี่มันออกโดนแล้วมันลาแล้ว
แม่โอ้กระเดาทวายเนาะ
แมนของบ้านเขาก็สิออกต่อกัน
ไปเข้าไปเบิ่งเนื้อร้านใหญ่โอ้ยมีของขายหลายขนาดเลย เนื้อสดๆ
นมหมูหรือนมวัว
นมงัว
ตัวนี้ไข่บ่แม่นบ่ไข่หำบ่แม่นบ่
ไข่หำพร้อม
มีไข่
นมงัวพร้อม
โอ
มันนี่มีนมพร้อมจ้า
้ ของแท้เลยตัวนี้ เพี้ยแท้ๆเลยพี่น้องเอ้ย
กำลังไหนคะ
10 บาทค่ะ
โอ้ตาดีขนาดเลย หอยหน้าโลละ100พี่น้องหอยนาโลละ100นี่60บ่หอยจูบ จุจีปม จานละ100สะระแหน่ อันนี้คือหยังครับนี่
อันนี้เส้นแจ่วเสฉวนครับ มันต้องกินคู่กันครับ
โอ้ของจีนบ่
อันนี้เป็นใช่ครับ
โอ้ ไปพี่น้อง
พักเกน อันนี้ถุงละจักบาท
กระดูกหน้า
เอาสอง
นี่น่าจะเป็นปลาดุกหน้าแหละพี่น้องเนี่ย
เอาไปจับ
บักถั่วงามงามขนาดเลย หน่อไม้งามขนาดเลย
หนูตัวน้อยๆนั่นตั้งอีกร้อยเดียวทั้งนั้น
ถั่วแห่ถั่วแห่พี่น้อง
แบบเราต้องใส่สเมีย แม่ตัวละ180 มันละซาวจ้า
มัดละซาว
ขายถูกสุดๆอันเลือกเบิ่งว่าเอากับว่าถามอะไร
มัดละซาวมัดละซาว
เบิ่งบ่เป็นตัวใดงามกว่ากัน
มันก็สิงามกว่า180 บาทแต่ตัวนั้นตัวใหญ่กว่า
ปลางามครับ
ตายอุบัติเหตุได้6 ล้าน
ปลาข้าวขีดละ30โอ้
ได้ค่ะ
ปลากดเหลืองดีขนาดเลยวะ
อันนี้ของใครอันนี้ของไอ้แคทนุ่มไหมอ้อย
อันนี้ตัวละ70อันนี้ตัวละ50
แม่จ้า ถามได้นะคะ
อันนั้นคือหยัง
กล้วยจ้ะ กล้วยนวล
กล้วยนวล กำลังได้ยิน
กล้วย กล้วยตอนนี้
กล้วยตานี
ก็บอกไปไว้แค่ของให้ไปซื้อมันนี่ของไว้เราได้
โอ้หนูหางใหญ่ดีขนาดเลยวะ โอ้
หนูจ้า
ขายไปตัวบ่ใหญ่หนู บนหนูตัวเลยพี่น้อง
โอ้ยเงินมันก็หาเห็นเบิดละ
มาตรฐานสากลเลยหนู
ไปยังไงไหม
250ลูกเลือกเอาเด้อ
200
ครับ
ตัวละ
สามตัวนั้นร้อย
250
ตัวละร้อย หนูง่ายเลยลูก
เบิ่งผู้สาวมันขายหยัง หยังน้อเนาะกุ้งบ่
กุ้งจ้ะ
กุ้ง
เอาไปตำใส่ประกอบ
เออ ปลาขาวอีไทยตัวนี้ ปลาขาวไทย
ปลาอย่างก็เขาเอิ้น
ปลาขาวไทยบ่
จักดิ
หรือปลาขาวไทยบ้านเฮานี่เนาะ เออปลาขาวไทยเป็นแบบนี้ แม่น
เออปลาสูตรเนาะบ้าน
ว่าพื้นผักเมกนี่กินกับหยังก็แซ่บ
ข้าวละซองแซ่บบ่ล่ะ
นะ แต่ก็ว่าสิลองอยู่
ตัวใหญ่120ค่ะเอ้ยตัวน้อย120
โอ้ยปลางามๆเลย งามครับ
ได้ถามได้เด้อค่ะ
ปลาขาวไทยปลาไอ้ ขาวหางแดง
ไปปิ้งไปมัน
ไปไทยไปไทยไปไทย
วันนี้โปรโมชั่นดีค่ะพี่ๆวันนี้ได้4หลอด100นะพี่ๆใครอยากได้นะคะ ลูกค้าแวะมาก่อนนะพี่ๆจ๋าวันนี้โปรโมชั่นดีจริงลูกค้าพี่ๆคนไหนยังไม่เคยลอง test สินค้าลองดมกลิ่นนะลูกค้า
พี่น้อง
ฝากจากพี่ๆ
ผักแว่นโอ้ยอดซ่อนผักแว่น
ใครอยากได้เป็นของฝากของ
งามครับ
ปีใหม่นะลูกค้าใครอยากได้นะคะแวะเลยพี่ๆวันนี้เหลือ4หลอด100
งามครับ ผักแว่น
บาทคุ้มอยู่ค่ะ ไม่ต้องเสี่ยงเจอของปลอมเจอของก๊อปปี้ค่ะพี่ๆได้สินค้าล็อตใหม่ๆเลยนะคะ ลูกค้า วันนี้โปรโมชั่นดีจริงค่ะ
นี่คือบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อตลาด ลาวบางบอน
ไม่เคยลองดมกลิ่น
ใจเงินค่ะมันใครเลยหัวเข้าไป เนี่ยเดี๋ยวฝากหัวเจ้าบ้าน
นะคะลูกค้าวันนี้โปรโมชั่นดีเลยวันนี้4หลอด100 บาทคุ้มอยู่ค่ะลูกค้าไม่ต้องเสี่ยงเจอของปลอม 35ค่ะลูกค้าใครอยากได้มากดได้เลยค่ะวันนี้คุ้มอยู่ค่ะ
ต่อ
ราคาดีโปรโมชั่นดีเลยค่ะพี่ๆนะคะลูกค้า ตะกร้าของบริษัทใครอยากได้กดได้เลยพี่ๆได้ของแท้แน่นอนนะคะลูกค้าไม่ต้องเสี่ยงเจอของปลอมเจอของก๊อปปี้ค่ะ
วันนี้โปรโมชั่นดีครับ หลอดใหญ่ๆใช้กันไปนานๆเลยนะครับ1หลอด100 กรัมนะ
วันนี้นะคะโปรโมชั่นดีเลยนะคะพี่ๆวันนี้นะคะ
โอ้ยปลาคือเหลืองดีแต่ว่า
วันนี้นะคะใครอยากได้นะคะ
ปลาทางอุบล ปลาทางอุบลคือเหลืองดีใช่ไหม
ใครยังไม่เคยใช้นะพี่ๆแวะมาก่อนได้เลยค่ะ ราคาดีจริงค่ะวันนี้
ปลา ข่อยอยู่ราศีเด้ จะอยู่แถวนี้บ่ แถวไหนเนาะน้องดูเนาะ
เหงือกอักเสบมีอาการเสียวฟันเลือดออกตามไรฟันช่วยได้ค่ะลดกลิ่นปากได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมง อันนี้นะ
โอ้
ลดกลิ่นปากได้จริงนะคะพี่ๆนะคะลูกค้าไม่เค็มม่วงนะคะบอกได้เลยใครใช้ถูกใจแน่นอน
เจ้าอยู่บ้านดวนใหญ่บ่
ราคาดีด้วยค่ะวันนี้ วันนี้4 หลอด100จ้ะพี่ๆราคาดีโปรโมชั่นดีเลยลูกค้า
โอ้ไปเอาปลาอยู่พุ่น โอ้
อย่าถามหากบนี่คือหน้าปลา มีล้วนแมนไม่ใช่หน้ากบแล้ว
อืม
ยาสีฟันวีเนนนะคะ ลูกค้าของแท้นะคะ ของแท้นะคะ ลูกค้าใครอยากได้กดเลยค่ะพี่ๆไม่ต้องเสี่ยงเจอของปลอมเจอของก๊อปปี้ด้วยค่ะ ราคาดีโปรโมชั่นดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะลูกค้า
โอ้ยใหญ่เราเฮ็ดหยังงงง้างงงง้างพี่น้องเอ้ย
มีทุกอย่างนะจ๊ะ
บ่ได้เศร้ามือเศร้าหยังเลย
บอกว่าจะซ้ำมือเขาติ่นเลย
วันนี้ 4 หลอด100นะคะลูกค้าวันนี้4 หลอด 100เดียวพี่ๆใครมีปัญหาเรื่องเหงือกอักเสบมีอาการเสียวฟันเลือดออกตามริมฟันช่วยได้ค่ะ
ว่าวันใดเมียงมันเด้อ
บ่ได้เศร้ามือ
นะคะ มาจากบริษัทโดยตรงค่ะพี่ๆใครอยากได้นะคะลูกค้าวันนี้นะคะลูกค้าซื้อได้เลยแจกได้เลยค่ะพี่ๆใครอยากได้เป็นของฝากของขวัญช่วงปีใหม่
ผู้สาวกำลังจัดของ โอ้ยมีหอดพัดลมบัดนี้ ผู้สาวจัดของมาทันแล้วอยู่พี่น้อง พูด อีหลาจัดของมาทันแล้วอยู่
วันนี้ค่ะราคาดีมากๆค่ะ
ห้องผัก3 ถุง 50อยู่ค่ะ
เอาสามถุง เอาผักเสียนสองถุง แปด
ผักเสียนผักแป้น
ขอบคุณค่ะ
ผักเสียนผักแป้น หนูนา
วันนี้นะคะโปรโมชั่นดีเลยค่ะพี่วันนี้นะคะลูกค้าวันนี้
โอ้ของหลายพี่น้องไอ้พี่น้องเฮาเริ่มหลายแล้ว บ่มีเขียดตัวตะเฮา โอ้ยจะแม่นหายาก ฮะ ข้างหน้ามีอยู่บ่ น้ำสมุทรสาครมันขึ้นแม่สิลองเอาเขียดไปใส่เบิ่ง โอ้ดินนี่ขนาดประคอนะ ช่อนนาบ่ช่อนนา
เอาเครื่องโล
บรรยากาศตลาดลาวบางบอนเด้อพี่น้อง อากาศแบบนี้เนี่ยโอ้ยจะแม่นคัก โอ้พี่น้องหนูกบ ปลารส เนื้อแห้งปลาแห้ง หมากบก
อะยังบ่
หมากบกก็มี
มาพบกับมี
เขียดก็มีเอ้า
มีทุกอย่างเลยค่ะ
มีทุกอย่างหนูแผงก็มี โอ้ยคักโพด อันนี้คือ โอ้ย เต้นสูงเถอะปลาหน้านี่ไหม
กบหน้าได้เด้อ
กบหน้ากบหน้า นี่คือบรรยากาศ ตลาดลาวบางบอนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวปูศิลาพี่ลาน้องไปก่อน ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปไหนครับผมบ่าวปูสอนอีสาน ไปแล้วครับคลิปนี้สวัสดีครับ